สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage ผูกเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็ YouTube ช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาผูกเบ็ด เกี่ยวเหยื่อเขียดเพื่อตกปลาช่อนนะครับ2วิธีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ วิธีที่1นะครับจะใช้เบ็ดเบอร์15นะครับจริงๆก็ใช้เบ็ดเบอร์15ทั้งวิธีที่2นั่นแหละครับแต่ว่า หลายท่านนั้นอาจจะใช้เบอร์17ก็ได้นะครับผมหรือว่า13 14 15ถึง17นะครับผมว่ากำลังดีนะครับสำหรับตกปลาช่อนนะครับ โอเค แล้วก็ จะใช้เกี่ยวกับกาดยางนะครับวิธีแรกเราจะมาดูวิธีการทำเกี่ยวกับกาดยางนะครับผมก็จะตัดกาดมาประมาณ5เซนนะครับ5เซนถึง10เซนนะครับก็ตัดมาแล้วก็ ท่อหด เบอร์ 02.5 นะครับพูดง่ายๆคือ 2.5 มิลนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นท่อหด 2.5 มิลที่จะใช้ ในการ ผูกวิธีที่1นี้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นลูกปัด1ตัวนะครับลูกปัด1ลูกแล้วก็ตะกั่วนะครับ5กรัมถึง10กรัมนะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับแต่ผมคิดว่าประมาณสัก5กรัมหรือว่า10กรัมนี้กำลังดีนะครับ ส่วนการที่ใช้ตกปลาช่อนนะครับผมก็จะใช้ช็อกโกแลตเบอร์30ปอนด์นะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับมันก็จะผิวดีหน่อยนะครับใครจะใช้40 50ขึ้นไปก็ได้นะครับผมเผื่อปลาชะโดด้วยอะไรด้วยนะครับ โอเคแต่ว่าให้เน้นวิธีการผูกแค่นั้นเองนะครับวิธีการทำให้ดูแค่นั้นเองนะครับเราก็จะใช้ไฟแช็กนะครับ เป็น ตัวช่วยในการทำนะครับ การติดกาดนะครับกาดยางนะครับหลายท่านนั้น คิดว่าติดเสียบแบบนี้มันจะดีนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ มันแคบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราติดแบบนั้นนะครับช่วงที่กาดยางของเรานั้นมันจะขึ้นไปหาปลายเบ็ดนั้นมันจะสั้นมากนะครับผมจึงอยากจะให้ติดแบบนี้นะครับ ก็ประมาณ ครึ่งเซนนะครับประมาณ5มิลนะครับ5มิลเราก็ ปักเบ็ดของเราลงไปเลยนะครับตรง5มิลนี้นะครับ ปักทะลุ ลงไปให้ถึงตรงท่อก็พอนะครับไม่ให้ทะลุเข้าไป หรือว่าทะลุเลยออกมาเป็นชั้นที่2นะครับแล้วก็เราก็ งัดปลายเบ็ดของเรานะครับออกมานะครับให้ ปลายเบ็ดของเราออกมาตามรูท่อนะครับออกมาตรงปลาย กาดยางนี้นะครับออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เอาดึงเข้าไปให้มันทะลุเข้าไปเลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลูดไปนะครับ ลูดมาตรงท้ายสุดนะครับจากนั้นเราก็บิด แบบนี้นะครับให้มันมาอยู่ตรงหน้าเบ็ดแบบนี้นะครับผม มาแล้วก็โค้งดัดปลายท่อยางของเรานะครับ มาที่ปลายเบ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อโค้งได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะตัดเฉียงๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ตัดตรงเงี่ยงเบ็ดนี่ครับ ก็คือว่าให้ท่อกาดของเรานี้นะครับ มันจะไปแตะอยู่ใต้เงี่ยงพอดีนะครับ ก็คือจะไม่ถึงเงี่ยงดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดเฉียงแบบนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็โค้งท่อกาดของเรามาเสียบใส่กับปลาย เบ็ดของเรานะครับ ก็มันก็จะเสียบเข้าไปอยู่นิดๆนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเสียบแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาคัตเตอร์ของเรามาผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าตรง สันตรงโคมเบ็ดนี้นะครับ ก็ผ่ากาดของเรานะครับ วิธีการผ่ากาดนะครับ เราก็จะใช้ คัตเตอร์ของเรานะครับ กรีดตรงสันแบบนี้นะครับ คือกรีดให้ทะลุตรงท่อกาดนะครับ จะไม่ผ่าจนสุดนะครับ ก็คือกรีดให้มันยาวมาเลยปลายเบ็ดมานิดนึงนะครับ พอเรา แตะปลายเบ็ดไว้นะครับ แล้วก็เรากดดูนิดนึงกาดมันก็จะออกแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะนำท่อหด 2.5 มิลของเรานี้นะครับ มาเสียบใส่ตรงปลายกาดนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าตรงตูดห่วงเบ็ดด้วยนะครับ เราก็จะดันเข้าไปนิดนึงนะครับ ดันให้มัน เข้าไปเพื่อเรานั้นจะเอาไปยึดกาดไว้นะครับ เราก็จะลูดท่อหดนะครับ ให้มาอยู่ตรงตูดนี้พอดีนะครับ แล้วก็ดันกาดของเราให้มาชิดกับห่วงเบ็ดแบบนี้ จากนั้นเราก็นำไฟแช็กของเรานะครับ มาลนให้ท่อหดของเรานะครับ รัดแน่นเข้าไปนะครับ เราก็ลนให้รอบเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้มือบีบบีบบีบเข้าไปให้แน่นด้วยนะครับ เพื่อกาดของเรานั้นจะไม่ไหลนะครับ โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ ร้อยตะกั่วของเราเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยลูกปัดของเรานะครับ จากนั้นเราก็นำสายช็อกโกแลตของเรานะครับ มาผูกใส่กับตาเบ็ดของเรานะครับ ก็จะหงายเบ็ดขึ้นแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปก่อนนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็สอดกลับมานะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ จะโค้งตรงนี้นะครับ ตรงสายที่เราสอดกลับมามันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็โค้งมา แนบกับสายชุดนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้ปลายสายของเรานะครับ รวบพัน เราก็ใช้นิ้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับสอดตรงปลายสายที่โค้งไว้แบบนี้นะครับแล้วเราก็พันนะครับ แบบนี้นะครับ สัก7รอบนะครับ ส่วนความยาวของสายช็อกลีดนะครับก็จะใช้ประมาณ 1.50 เมตรถึง 2 เมตรนะครับก็แล้วแต่นานาชอบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำปลายสายที่เราพันไปนะครับมาสอดใส่กับ ห่วงที่เราเอานิ้วสอดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นเราก็ดึงรัดเข้าไปให้แน่นเลยครับ ครับเมื่อเรารัดเข้าแน่นดีแล้วนะครับเราก็ใช้กรรไกรหรือว่าเก็บปลายสายของเรานะครับตัดเก็บปลายสายของเราให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับวิธีการแรกนะครับที่ผูกด้วยกาดยางนะครับวิธีการเกี่ยวเขียดนะครับเราก็จะเกี่ยวตรงจมูกเขียดนะครับ ถ้าเขียดตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเราก็จะเอาขาหลังของเขียดนะครับมาเกี่ยวใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูวิธีที่2กันครับ สำหรับวิธีที่2นี้นะครับผมก็จะใช้สลิงเบอร์50ปอนด์นะครับกำลังดีนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัดมาประมาณสัก10เซนนะครับตัดสลิงมา10เซน เมื่อเราตัดสลิงออกมาแล้วนะครับเราก็จะเสียบสลิงของเรานะครับใส่กับ ห่วงเบ็ดของเรานะครับ เสียบเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็เสียบย้อนกลับไปนะครับ นี่ครับเสียบย้อนกลับไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้สลิงเป็นสลิงคู่นะครับเป็นรูปทรงของสลิงคู่นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ปลายสลิงของเราเข้าไปเกี่ยวไว้ตรงปลายเบ็ด แบบนี้ก่อนนะครับปลายที่เรา ทำให้มันเป็นคู่นะครับ เราก็บีบๆด้วยนะครับดัดเอาใช้มือดัดเอานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าตรงปลายสลิงของเรานะครับมันยังยาวอยู่นะครับก็คือเราโค้งแล้วเราดัดแล้วเราได้ทรงแล้วนะครับ มันยังยาวอยู่นะครับก็จะตัดออกนะครับผมก็จะตัดออกนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเราก็นำท่อหด 2.5 มิลนะครับท่อหด 2.5 มิล เหมือนกับตัวแรกเลยนะครับตัดมาประมาณครึ่งเซนนะครับเราก็สวมใส่สลิงก่อนแล้วก็ สวมใส่ ตรงห่วงเบ็ดนะครับตูดห่วงเบ็ดนะครับสวมให้เลยตูดห่วงเบ็ดมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนท่อหดของเราให้ แนบสนิทนะครับให้ร้อนเลยนะครับแล้วเราก็บีบเข้าไปให้แน่นๆนะครับผม แล้วก็จัดสลิงของเราให้อยู่ในทรงที่เราต้องการนะครับหมายความว่าให้มัน โค้งๆแบบนี้นะครับนี่ฮะที่ผมลนไปแล้วก็จะเห็นไหมครับว่าที่มันเป็นโค้งๆนะครับ นี่ฮะ ส่วนรูปทรงของกาดของเรานะครับที่เราใช้เป็นสลิงนี้นะครับเราก็บีบเอานะครับเราก็ดัดบีบเอานะครับให้มันเข้าทรงให้มันได้แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะดัดจะโค้งเราใช้มือทำได้หมดนะครับผม ต่อมานะครับเราก็ ผูกสายของเราใส่เข้าไปนะครับเราก็ร้อยเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับก็คือ ใส่ลูกปัดเข้าไปแล้วก็ใส่ตะกั่วเข้าไปแต่วิธีการผูกครั้งนี้นะครับจะไม่เหมือนครั้งแรกนะครับครั้งนี้เราจะ สอดสายเข้าไป รอบเดียวนะครับเพราะว่ามันมีสลิงอยู่2เส้นแล้วใช่ไหมครับตรงรูเบ็ดของเราก็สอดไปแบบนี้แล้วก็เอานิ้วสอดไว้แล้วก็บิดสายของเราแบบนี้นะครับนี่ฮะ รูปทรงนะครับก็พันสายตรงนี้เลยนะครับ พันไป 5-7 รอบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำปลายสายของเราไปสอด ใส่ตรง รูที่เราเอานิ้วสอดไว้นะครับแล้วเราก็ พันสอดตรงนี้นะครับสัก3รอบนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย จากนั้นเราก็ดึงรัดเข้าไปเลยครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับส่วนปลายกาดของเรานะครับ มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับนี่ครับมันก็จะเกี่ยวอยู่ประมาณตรงปลายแบบนี้นะครับนี่ครับ จะไม่ถึงขนาด ไปเกี่ยวตรงเงี้ยงตาเบ็ดนะครับแต่บางท่านก็เกี่ยวเงี้ยงเลยนะครับกลัวเขียดหลุดนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ ตีเขียดให้ตายก่อนนะครับหรือบางท่านถ้าจะใช้เป็นเขียดเป็นก็จะล็อกตรงใต้เงี้ยงเลยนะครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ